สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้วไล รักษ์พรรณไม้ จะพาเพื่อนๆมาปลูกบอนสีกันนะคะก่อนที่เราจะไปปลูกบอนสี จะบอกที่มาของบอนสีเหล่านี้ก่อนนะคะคือเป็นบอนสีที่เราเอฟล่าสุดค่ะ ล่าสุดเลยคือเราเอฟมาจาก บอนสีลุงอ้วนจาก ยะลา นะคะเนี่ยสุดท้ายสุดเลยที่เราเอฟมามีทั้งหมด28 ต้นนะคะวันนี้เราจะมาปลูกต้นที่ ใหญ่กว่าเพื่อนคือ แล้วเราเอามาได้ตั้งแต่วันอังคารแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ก็พักฟื้นได้หลายวันแล้วค่ะน้องๆสดชื่นดีมากค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้บอนสีต้นนี้ เป็นลูกไม้นะคะไม่ทราบชื่อนะคะแต่ว่าสวยมากเลยอนาคตเนี่ยไกลแน่นอนเลย บอนสีลุงอ้วน เท่าที่ดูนะคะโอเคมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูเราออกจากกระถาง กระถางน่าจะ4 นิ้วนะคะเนี่ย4 นิ้วรากเดินดีมากเลยค่ะทุกกระถางเลยนะเท่าที่เราดูมาหลายกระถางแล้วค่ะเนี่ยรากเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นบอนสีที่แข็งแรง แล้วก็สมบูรณ์ดีมากค่ะ อันนี้วันนี้เราจะมาปลูก ประมาณ 5-6 ต้นค่ะเพราะว่า 5-6 ต้นเหล่านี้เป็นต้นที่โตมากแล้ว พร้อมที่จะเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะจาก4 นิ้วเราจะเปลี่ยนมาใส่8 นิ้วเลยนะคะเพื่อนๆต้นแรกที่เราจะปลูกคือลูกไม้ต้นนี้นะคะก่อนอื่นเราได้รองก้นกระถางด้วย กาบมะพร้าวสับแล้วนะคะกาบมะพร้าวสับแล้วก็เอาดิน ใบก้ามปูผสมมูลวัวแล้วก็ดินร่วนคลุกเคล้าเข้าด้วยกันแล้วก็วางก้นลงไปรองก้นลงไปแล้วประมาณเศษ1/3กระถางนะคะแล้วก็ เอาบอนสีที่เราเอาออกจากกระถาง4 นิ้วแล้วลงไปเลยนะคะกระถาง8 นิ้ววางไปแบบนี้เลยค่ะ เป็นบอนสีที่แข็งแรงและโอเคมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ คือ ให้เครดิตเลยค่ะบอนสีลุงอ้วนแข็งแรงมาก น่าเอฟมากค่ะเราเอฟมาทั้งหมด28 ต้น ราคาเฉลี่ยแล้ว นะคะเพื่อนๆค่ะ ตกต้นประมาณ น่าจะไม่ถึง100นะคะ เป็นบอนสีที่ โอเคมากๆเลยนะคะช่วงนี้ช่วง ที่ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแต่ว่ามีบอนสีราคาน่ารักน่ารักอย่างนี้ให้เราสรรหามาปลูกกันยามว่างนะคะนี่ค่ะเสร็จไปแล้ว1กระถาง หลังจากปลูกนี้เสร็จเราจะโรยหน้าด้วยสตาร์เก้าจีนะคะเพื่อนๆกันแมลงค่ะช่วงนี้แมลงเยอะมาก เราต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ โรยไปทั่วกระถางแบบนี้เลยค่ะ เสร็จไป1ต้น นะคะ ได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปรดน้ำผ่านรดน้ำเสร็จแล้วถึงจะเอาเข้ารังนะคะเพื่อนๆค่ะต่อไปเราจะทำการปลูก ต้นไหนดี ต้นนี้นะต้นนี้ ได้มาในนาม ดาบกวนอูค่ะเพื่อนๆค่ะสวยมากเลยเป็นบอน น่าจะ คล้ายบอนกาบเอ้ยเขาเรียกบอนอะไรบอนใบไผ่หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะใบยาวๆเนี่ยแต่ว่าสวยมากเลยค่ะอันนี้ก็เป็นบอนสีของลุงอ้วนนะคะ ลุงอ้วนยะลา แข็งแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แล้วเราก็จะปลูก เป็นอันดับต่อไปแล้วก็จะต่อด้วยต้นนี้นะคะต้นนี้มีชื่อว่าเกษตรศาสตร์ค่ะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะกำลังกัดสีสวยงามมากเลยเราภูมิใจมากเราได้บอนสี ถือว่าเทพสำหรับเรานะคะ ในราคารวมๆแล้วไม่ถึง100 บาท เฉลี่ยแล้วนะคะรวมๆเฉลี่ยทุกต้นคือมันมีทั้งลูกไม้อย่างเงี้ยนี่ก็ลูกไม้นี่ก็ลูกไม้นะคะ ตัวนี้ก็ลูกไม้เหมือนกัน คือเป็นบอนสีที่เอฟมาในราคาที่เฉลี่ยไม่ถึง100 บาท น่าสนใจมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใด ต้องการบอนสีในราคามิตรภาพ แต่ว่า สมบูรณ์และแข็งแรงสวยงามมากแนะนำเลยค่ะเพจลุงอ้วนยะลานี่นะคะ สำหรับวันนี้ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะเราจะปลูกบอนสีต่อค่ะแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อๆไปนะคะขอบคุณสำหรับ การรับชมและติดตามวไล รักษ์พรรณไม้สวัสดีค่ะ